วรรณสิงห์เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่าครับ
ผม ผมรู้สึกว่ากฎเกณฑ์ของธรรมชาติเนี่ย แม่ง เจ๋งมากอะแบบออกแบบมาลงตัวซะจนแบบพอคือเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์มากแต่พอได้รู้ทีละขั้นทีละขั้นเชี่ย โอ้โห อะไรอย่างควอนตัมอย่างเงี้ยแบบบ้าหรือเปล่าวะแบบ เออแล้วควอนตัมเนี่ย มันคือถ้าพูดอธิบายง่ายคือ
ผมไม่รู้เรื่องเลยควอนตัม
อ่ะ
ครับผม
คือคนที่บอกว่าไม่รู้เรื่องควอนตัมคือถูกแล้วครับใครที่บอกว่ารู้เรื่องควอนตัมคือคนที่ไม่รู้เรื่องควอนตัมครับ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
<laughs> เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่รู้เรื่องได้ยากมากผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่อง
โอเคโอเค
ควอนตัมแต่ผมเข้าใจ
ครับ
concept คร่าวๆเช่นแบบ อะไรก็ตามที่มันอยู่ในสภาวะที่ไม่โดนไม่โดนสังเกตไม่โดน observe ด้วยตาของมนุษย์ เออแต่พูดเราพูดถึงในสเกลเล็กนะครับระดับอิเล็กตรอนโปรตอนอะไรเงี้ยถ้าไม่ไปดูมันมันจะเป็น A หรือเป็น B ก็ได้ ได้พร้อมกัน จนกระทั่งไปดูมันปุ๊บมันค่อยตัดสินใจว่ามันจะเป็น A หรือเป็น B เออซึ่งมันฟังดูแบบโคตรจะแบบหลุดโลกเลยแต่ได้รับการพิสูจมาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆในในโลกขนาดจุลทรรศน์ในขนาดเล็กเนี่ย
เออ เหรอ
เออแปลว่า พลังของการที่มีสมองมนุษย์ไปดูอะไรบางอย่างมีผลกับว่ามันจะเป็นอะไรด้วย
เฮ้ย
ตอนผมได้ยินครั้งแรกเชี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ รวมถึงเรื่อง climate change อย่างเงี้ยพอได้รู้ว่าจิ๊กซอว์ของโลกใบนี้มันต่อยังไงบ้างทรายที่ทะเลทรายซาฮาราโดน
อืม
carry มาเป็น ตะกอนที่ป่าแอเมซอนยังไงแล้วเอฟเฟกต์อากาศทั่วโลกยังไงอย่างเงี้ย คือมิติด้านสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งที่ผม enjoy การทำงานปัจจุบันนี้มากคือผมยิ่งอ่านผมยิ่ง amazing กับสิ่งที่ได้ค้นพบอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นกลับมาตอบคำถามเรื่องพระเจ้าเนี่ยก็คือว่ามันมันเจ๋งซะจนมันเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไปได้ยากถ้า ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้โดนออกแบบมาเลย
อืมนี่ตอบเหมือนบังโตเลย
แต่ว่าผมอาจจะต่างจากบังโตนิดนึงตรงที่
โอเค
บังโตเขาเป็นชาวมุสลิมใช่ไหมครับเขาก็คงเชื่อ
ใช่ครับ
เอ่อในสิ่งที่คัมภีร์อัลกุรอานได้พูดเอาไว้
ครับ
แต่ผมเองผมไม่ได้คิดว่า definition ของ ศาสนา definition ของพระเจ้าในศาสนาไหนศาสนาหนึ่ง
ครับ
จะตรง กับความเป็นจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีจุดที่คาบเกี่ยวกันบ้างแต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ทุกศาสนาก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ เอาสิ่งรอบตัวมาสังเคราะห์แล้วมาเล่าต่อกันอีกทีหนึ่ง
โอเค
เพราะเพราะฉะนั้นผมว่าไอไอความ perception ของเรา จิตของมนุษย์เนี่ยมันไม่น่าใหญ่พอที่จะเข้าใจได้ว่าไอกระบวนการทั้งหมดเนี่ย เออถ้าเรามาบอกว่านี่คือสิ่งที่มี เอ่อสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ไม่รู้พระเจ้าใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตได้หรือเปล่านะฮะแต่ว่า
อืม
มีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ออกมาออกแบบทั้งหมดในจักรวาลเนี่ย ก็สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์มานั่งอธิบายอยู่ดีซึ่งผมไม่คิดว่าเราสามารถทำได้ในฐานะ
อืม
ฐานะสปีชีส์เนี่ย
โอเค ซึ่งนี่ก็ตอบเหมือนบังโตเหมือนกัน <laughs> ซึ่งซึ่งบังโตก็อธิบายใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเวลาผมผมจะถามอย่างนี้บังโตบอกว่า
เอาจริงเหรอ
เอ่อคือในความเชื่อของมุสลิมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวซะจนเป็นไปไม่ได้ที่มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ต้องมีผู้ที่ดีไซน์
อืม
นะต้องมีผู้ที่สร้าง ผมก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้างั้นใครเป็นผู้สร้างพระเจ้านะบังโตก็ตอบด้วยคำตอบแบบเมื่อกี้ว่า เราไม่มีสิทธิ์ถามคำถามนั้น ซึ่งความจริงมันคล้ายกับที่กับที่คุณบอกนะ คือบางทีมันเป็นเรื่องเกินกว่าที่เราจะเข้าใจอะ
แล้วนี่มันกลับไปสู่คำตอบที่แล้วของผมว่าสุดท้ายทุกศาสนาผมเองเริ่มจากคนไม่มีศาสนาผมยังมาตอบคำตอบอะไรที่คล้ายบังโตได้เลยโดยมาจากคนละหลักการโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่ามันมีสัจธรรมอยู่มันมีสัจธรรมอยู่
<laughs> ครับ <laughs> นั่นสิ อ่า เออมันมันมันมี
เออ
logic ของมันที่ที่เป็นเหตุและผลกันอยู่
แล้วก็แต่ผมเองอาจจะมองว่า เอ่ออาจจะไม่ใช่คำว่าผู้ออกแบบ
โอเค
ผมว่ามันมีกระบวนการบางอย่างที่มันค่อยๆตบกันไปตบกันมาจนแบบออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เออแต่กระบวนการนั้นอาจจะมาจากกระบวนการล้านล้านอันมา interact กันจนออกมาเป็น
แบบนี้
ลู่ทางให้มันเป็นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องมีหนึ่งอันเท่านั้นที่ออกมาดีไซน์
อืม โอเค
ว่ามันต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ครับผมเออแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็คือผมคิดว่า <laughs> มันคงเกินสิ่งที่มนุษย์จะล่วงรู้ไปได้ เยอะมากเหมือนกันอย่าลืมว่ามีดาวอีกเป็นพันล้านดวงนะฮะ
จริงจริง
ที่ใหญ่เท่าดวงอาทิตย์อยู่ในจักรวาลนี้แล้วเราเป็นแค่อีเนี้ยอยู่บนดาวเคราะห์เล็กๆหนึ่งดวงซึ่งอยู่อยู่หมุนรอบไอ้ดาวฤกษ์ซึ่งมีเป็นพันล้านดวงเนี่ยมันจะไปอะไรกันมากมายว่าเราจะรู้อะไรมากมายเนี่ย
อืมอืม ก็จริง เราอยู่บนโลกนี้มาไม่รู้กี่ล้านล้านปีแล้วเนี่ยเราเราเพิ่งรู้ว่าเราเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ได้เมื่อไม่กี่ปีนี้เอง <laughs> ดังนั้นมันย่อมมีเรื่องที่ที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดหรือหรือยังไม่รู้ด้วยด้วยด้วยความรู้ของเรานะวันนี้ พระเจ้าก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับ
ดาวเคราะห์เนี้ยอยู่มา สี่พันหกร้อย ล้านปีนะฮะเออ
ครับ
มนุษย์อยู่มาแสนกว่าปี คิดภาพสเกลดิครับ
กระจอกมาก
<laughs>
<laughs> กระจอกมาก
แต่ว่าการที่เราสามารถ
อืม
control องค์ประกอบของโลกได้ มันทำให้เราคิดว่าเออ
อืม
ฉันนี่แหละคือเจ้าโลกใช่ไหมฮะเราใช้คำว่าโลกมนุษย์ตอนเด็กๆผมก็หนังสือเรียนก็โลกมนุษย์โลกมนุษย์แต่จริงๆมันไม่ใช่โลกมนุษย์นะฮะ
อืมอืม อ่าฮะ
มันมันมีอีกหลายอย่างมากๆอยู่ในนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปผมเชื่อว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวยุคของมนุษย์ก็จะผ่านไป
เออ ก็จริง อืมอืม
เออแล้วสุดท้ายที่ผมมาพูดเรื่อง climate change เรื่องอะไรเงี้ย มันไม่ใช่หลักโลกนะครับเออเพราะเดี๋ยวโลกอยู่ต่อเราอะตาย
อืม
<laughs> แล้วแต่
<laughs>
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยถ้ามองอย่างนั้นว่าเออก็แค่สปีชีส์หนึ่งที่
อืม อืม
เดินบนขาสองข้างแล้วก็เกิดมาแสนกว่าปีสองแสนปีอะ
อืมอืม
ให้สองแสนเลย
อืม
แล้วก็ หายไป
อืม
เออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เขาอยู่กี่ล้านปีกันล่ะอะไรเงี้ย
อืมยังหายไปเลย
นะฮะ
อืม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรายการป๋าเต็ดทอล์กนะครับ และถ้าชอบเนื้อหารายการของเรา คุณสามารถกดไลค์ใน Facebook นะครับ กด See First เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าจะได้เห็นตอนใหม่ก่อนใครนะครับ Subscribe ใน YouTube Channel ของเรา กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เตือนเมื่อมีตอนใหม่ๆ ตอนพิเศษออกมานะครับ แต่ถ้าชอบเสื้อป๋าเต็ดทอล์กสามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook Fanpage หรือถ้าชอบตอนเก่าๆที่อาจจะพลาดไปนะครับ ไม่ได้ชมได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนนี้สนุกมากคลิกเข้าไปดูได้ หรือตอนนี้ที่สนุกเช่นกันก็ดูได้อีกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ